เมนูแกงเห็ดเผาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าแกงถ้วยนี้นะคะ เรามีวิธีการทำแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำแกงเห็ดเผาะนะคะ ตอนนี้เรากำลังตำพริกแกงอยู่นะคะ เราก็มีส่วนประกอบก็คือมีตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกนะคะ แล้วเราก็ตัดกะปิลงไปนะคะ เราก็จะโขลกให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่พริกแกงนะลงไปในหม้อนะคะ ตอนนี้เราตั้งหม้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะแกงเห็ดกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราโขลกพริกแกงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไป เราปรุงน้ำแกงนะคะด้วยน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ชูรสนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะใส่เห็ดนะคะ เห็ดเผาะของเรานี่ผ่านการต้มมาแล้วนะคะของเมื่อวาน นี้เราแช่ฟรีซไว้ นี้เราใส่เห็ดเผาะลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ข่าอ่อนลงไปนะคะ อันนี้เพราะว่าเห็ดมันสุกแล้วนะคะ เราก็เติมผักลงไปนะคะ ก็มีใบชะพลูนะคะ ผักติ้ว แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ค่ะ แกงเห็ดเผาะนะคะ